Kc Forex Trading สวัสดีครับ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ต่อจาก อี พี Price Action นะครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็รบกวนกลับไปดูก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจของท่านเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่เราตีไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมมองว่ากราฟจะลงมานะครับ แล้วก็เด้งตรงโซนนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปยืนที่เหนือเส้นเขียวนะครับ แต่ตรงชุดนี้เขาไม่ลงนะครับ เขาขึ้นไปชนนะครับ เดี๋ยวปรับตรงนี้ให้ตรงนิดนึงนะครับ แล้วเขาก็ลงมาจริงๆ แต่ไม่ถึงเส้น trend line ของเรานะครับ ที่เราตีไว้นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปยืนเหนือ สองร้อย ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะดูว่าเขาจะขึ้นต่อได้ไหมนะครับ โดยการที่ตีเป็นแนวนี้ไว้นะครับ ถ้าเขาเบรกโซนนี้ได้ก็คือขึ้นไปนะครับ Target นะครับ เราก็กด Control แช่ไว้นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์แล้วก็ดึงมาวางนะครับกด Control แช่อีกครั้งแล้วดึงมาวางนะครับ ก็คือโซนนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมลบออกอ่านะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ แล้ว sideway sideway เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ เขามีสิทธิ์ที่จะพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงในโซนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเขายืนเหนือเส้น สองร้อย ได้ กรณีที่ลงมาชนเส้น สองร้อย แล้วเด้งขึ้นกลับไปปิดนะครับเราก็โฟกัสฝั่ง buy ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราดู พี เอ มาแล้วนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เรา mark ไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ เราจะมาหาจุดเข้ากันนะครับ ในคลิปนี้ในอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ก็คือการใช้ซิกแซกนะครับ เช่นเส้นสีฟ้านะครับ การที่จะเกิดซิกแซกเส้นสีฟ้าได้นะครับ คือเขาต้องทำเงื่อนไขโดยการลงมาข้างล่าง อี เอ็ม เอ ก่อนนะครับแล้วขึ้นไปสร้าง พี เอ นะครับ สร้าง พี เอ จนเสร็จนะครับ ปิดเป็นแท่งสีแดง เดี๋ยวผมซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ ปิดเป็นแท่งสีแดง เราจะได้เส้นสีฟ้านี้มานะครับ พอสร้าง พี เอ เสร็จนะครับ จากคลิป พี เอ เนี่ยเราได้จุดเข้าเลยนะครับ เราได้จุดเข้าที่หนึ่ง เราก็สามารถ take action ไปได้เลย ก็คือเกิด พี เอ ปุ๊บ เปิด sell เลย แล้วก็ เอส แอล ด้านบนนะครับเวลา ที พี ก็ ที พี เมื่อเกิดการสร้าง พี เอ ก็คือบริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเรา sell ไปแล้วนะครับ เราจะเล่นยังไงอีก เราจะเข้าเทรดยังไงได้อีกนะครับ เพราะว่าจุดนี้เรา sell ไปแล้วใช่ไหมครับ เราจะใช้ fibo นะครับ ในการจับ low แล้วก็จับ high นะครับ low นี้กับ high นี้นะครับ อ่า ก็คือ low ที่เขาสร้าง พี เอ ซึ่งเป็น low ที่ทำเส้นสีฟ้านั่นเองนะครับ เราก็จะจับมาดึงมานะครับ แล้วรอให้เกิด พี เอ บริเวณโซน หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ตรงนี้นะครับพอขึ้นมานะครับ เกิด พี เอ บริเวณ หกสิบเอ็ดจุดแปด เรา sell ลงไปได้เลยนะครับ โดยที่ เอส แอล วางที่เส้นสีเขียวนะครับ ด้านบน fibo ค่าปกติจะมีประมาณนี้นะครับ ผมออกผมลบออกหนึ่งเส้นก็คือเส้น ห้าสิบ นะครับ เพราะว่ามันเยอะไป นะครับ ก็จะใช้แค่นี้นะครับ ส่วนเข้าตรงจุดนี้นะครับ เราจะทำกำไรในโซนของ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่า เราก็ take profit ออกไปนะครับ แต่ถ้าใครทนถือมาได้นะครับ ถือไปได้ถึง สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในระหว่างทางเนี่ยเราก็จะมีจุดเข้าเพิ่มอีกอยู่ดีนะครับ เราเข้า sell ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้เราจะเห็นว่ามีการทำเส้นสีฟ้าเดี๋ยวลบออกก่อนนะครับ ทำเส้นสีฟ้าตรงบริเวณนี้นะครับ เราสามารถนำ fibo ของเราเนี่ย จับที่ low และที่ high บริเวณโซนนี้ จากจุดที่เรา sell ลงมานะครับ เมื่อกราฟเนี่ยหลุดลงไปนะครับ แล้วมีการขึ้นมาชน ที่ ยี่สิบสามจุดหก นะครับ เราสามารถ sell เพิ่มได้นะครับ แล้วก็ sell เพิ่มได้ที่บริเวณ สามสิบแปดจุดสอง sell เพิ่มได้นะครับ เมื่อสร้าง พี เอ เสร็จบริเวณ หกสิบเอ็ดจุดแปด เราก็ยังเปิด sell ได้อีกนะครับ ตรงนี้อ่า เราก็ sell ลงไปนะครับ โดยที่ เอส แอล เนี่ยวางในจุดเดียวกันเลยก็คือจุดเส้นสีเขียวด้านบนนะครับ ทีนี้เราก็ไป take profit ที่ หนึ่งร้อย ก็ได้หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตามเดิมก็ได้นะครับ ในจุดนี้ก็ยังมีจุดเข้าอีกนะครับ เท่าที่ดูด้วยสายตา อ่ะมีจุดนี้เด้งขึ้นมานะครับ แล้วสร้าง พี เอ อยู่บริเวณโซนนี้นะครับ เราสามารถเปิด sell ตรงนี้แล้ว เอส แอล ด้านบนได้เลยนะครับ อย่างจุดนี้เราไม่ต้อง เอส แอล ที่เส้นเขียวก็ได้นะครับ ชุดนี้เขาทำ พี เอ ไว้ เรา เอส แอล ที่หางของแท่งนี้ก็ได้นะครับ เอส แอล ไว้ที่หางนี้ แล้วก็ ปล่อยราคาวิ่งไปนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่ง buy กันบ้างนะครับ บริเวณโซนนี้นะครับ กราฟเนี่ยได้ทำการขึ้นมายืน เมื่อกี้เราดูเส้นสีฟ้าใช่ไหมครับ ตอนนี้เราต้องดูเส้นสีขาวนะครับ จับจากบนลงไปล่างนะครับ เอา หนึ่งร้อย แปะที่ด้านบน เอาศูนย์แปะที่ด้านล่าง กรณีขา buy นะครับ จะเห็นว่ากราฟเนี่ย มีการดีดขึ้นไปนะครับ แล้วมีการรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งร้อย ของ fibo นะครับ ถ้าตรงจุดนี้เราเห็น พี เอ เราก็สามารถเข้าได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ากราฟก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าบางคนรอที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ไม่ได้เข้านะครับ แต่ตรงนี้สังเกตว่ามี พี เอ อยู่นะครับอ่าตรงนี้ก็มีนะครับ เราจับสีขาว ตอนนี้เราต้องจับสีขาวอีกครั้งนะครับ High กับ Low ชุดนี้นะครับ เราจับ เราจับอย่างนี้นะครับ อ่ากราฟพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ไม่สามารถทะลุหนึ่งร้อยได้นะครับ ก็ sideway sideway บริเวณนี้เราก็ไม่ได้เข้านะครับ เรามาจับสีขาวตรงโซนนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ สีขาวตรงโซนนี้ จะเห็นว่ากราฟเนี่ย ไม่ลงมาที่บริเวณ หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือ หนึ่งร้อย นะครับ แต่กลับสร้าง พี เอ ที่บริเวณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ตรงนี้ก็มี พี เอ ตรงนี้ก็มี พี เอ ตรงนี้ก็มี พี เอ เราสามารถ buy ได้นะครับ โดยที่เก็บสั้นนะครับ ก็ทำได้เช่นเดียวกัน นะครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับ เราต้องจับเส้นสีขาวใช่ไหมครับ เราก็ดึงมา ก็ต้องบอกก่อนว่าระบบนี้เป็นการเข้าเทรด ในจุดที่สองของการ เกิด พี เอ นะครับ ถ้าใครอยากได้จุดเข้าแรกก็ไปดูคลิป พี เอ ก่อนนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเราจับชุดสีขาวนะครับ กราฟก็ไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ ไม่สามารถขึ้นไปได้ก็ไซด์เวย์บริเวณนี้เราก็ไม่ได้เล่นนะครับ เรายังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้ อ่าจนกว่าเขาจะทำลายโครงสร้างตัวเอง ตรงนี้นะครับ เราจับโซนนี้ไว้นะครับ กราฟเนี่ยขึ้นไปยืนเหนือ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วเกิด พี เอ บริเวณนี้นะครับ เราสามารถเปิด buy ได้นะครับ ที พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ จนเกิดการทิ้งตัวนะครับ แล้ว High ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องซูมออก High ตรงนี้นะครับ ต่ำกว่า High นี้นะครับ เราจะมองหาจุด sell แล้วนะครับ หลังจากนี้ เพราะว่าเขาทำ High ที่ต่ำลงมาแล้ว จนเกิดเส้นสีขาวบริเวณนี้นะครับ เอา fibo มาจับนะครับ ตรงจุดนี้ ชุดนี้นะครับ แต่กราฟก็วิ่งขึ้นไป เสร็จปุ๊บ กราฟลงมา อ่า ปั๊บ เราก็มาจับสีขาวอีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเข้าของ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เกิด พี เอ บริเวณโซนนี้เราเข้า sell ได้เลย ก็จะตรงกับต้นคลิปในช่วงแรกนะครับ พอเกิดตรงนี้เสร็จกราฟลงไป เราก็มาจับเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะวนลูปกันอยู่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มาชนที่ สามสิบแปดจุดสอง สร้าง พี เอ แล้วก็ sell ลงไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ จะได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็นำไปเทรดทำกำไรในตลาดได้อย่างยั่งยืนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพ แล้วก็พัฒนาสังคมเทรดแห่งการแบ่งปันของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ